มาแล้ว ยางคู่ใหม่ เราดูว่าจะเป็นเบอร์อะไร เดี๋ยวผม ขออนุญาตตัดก่อน ไม่ตัดคลิปแล้วตัดยาง ครับ ครับ ว่าแล้ว เห็นชัดเลย คือความจริงแล้วอ่ะ คือถ้าพี่ชาลีซื้อมา คือเขาซื้อมาแยกไง เพราะว่า ไม่มีขายคู่ ถ้าขายคู่มันจะมีแค่60กับ90จริงๆ ถ้า60กับ100อ่ะ
สวยแล้วมีตัวนึงข้างหลังพี่หลังระวัง
มันต้องซื้อแยก คือถ้าแม่ตัดสินใจยอมซื้อแยกเนี่ย
สายวอหมด
คือว่าต้องจ่ายทีละขั้น หรือไม่ก็ซื้อเบอร์ไหนก็ได้ เบอร์ใดเบอร์หนึ่ง
ก็เห็นแม่ช่วยแม่จ่ายเลย นี่แหละจะเอา ไม่เคยช่วยจ่าย
เมื่อกี้มองไม่เห็นไง ต้องถ่าย โอ้แม่ เมื่อกี้มัวไง เช็ดให้มัน
ไหนอะยางในอะ
ชัดๆยังไงน่าจะมากับ
ฮะ
ตัวมัน
แล้วยังไง
มีแค่นี้
ฮะ
มีแค่นี้ เอามีดเลาะสิ
สวยแล้วไม่มียางในแล้วทีนี้
มันไม่สั่งมาพร้อมกันนะ
ก็สั่งอะดิ
เลาะแต่พยาง
เอามันมีมาล้อแค่นี้เหรอ
ใช่
มันมีจุ๊บจุ๊บอะไรไหมไม่มีแล้วนั่นน่ะ
ไม่มีไม่มี
สั่งของห่วยแตกทั้งพ่อทั้งลูก ไม่อ่านรายละเอียดไม่ดี ใช่หรือเปล่า เอาแม่บอกให้เอามีดปาดมึงก็ยังจะไปดึงอยู่
ก็ปาดอยู่นี่ไง
ปาดยังไงคือดึงเอ็นขึ้นพุ่นน่ะ
ปาดข้างในดิ
ปาดฝั่งไหนล้อพี่ เออ
นี่เหรอ
นั่นแล้ว
อย่าดึงเข้าหาตัวเองดิ จับให้มันทะมัดทะแมงหน่อย
มันมาบอบาดดอกก็เป็นอย่างดอก แรงกว่านั้นก็ได้แต่มันสิเจ็บ ไหนยังจะดึงอีกอ่ะ เอามีดปาดตลอดแนวเลยไม่ต้องไปดึงมัน เออปาดเลาะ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 ไปดิ
ดูสภาพซีลซะก่อน
ดูสภาพแล้วไม่น่ามียางใหม่ ก็เอาของเก่าแหละใส่ไป แกะกันดีๆนะไม่ใช่ไปแกะขาดอีกเนี่ยรั่วอีก ไม่จ่ายแล้วนะ
อ๋อ
ใครเป็นคนดูเนี่ยใครเป็นคนสั่ง พ่อเหรอ
ใช่
ไอ้เจ้าโหลดอะไร
ได้แล้วครับ ผมทำ
เขาบอกให้ตัดปัญญาพูด
รถกันสั่นไหว
แล้วไอ้เท่งมันเอา ปั๊มลมที่ไหนอะ ไอ้เจ้าก็ขี่มอไซค์ไปเอาเหล็กงับดิ
อ๋อ
ถ้าไปถามบ้านแล้วที่มันมีป่ะ
เออถ้ามันมีที่ชาร์จก็เอามาทำนี่ขี้เกียจไปโกดัง
ปั๊มอ่ะ
อืม
มันอยู่เปล่าวันนี้
เออมันทำงานนี่แหละลืมไป
พี่เท่งทำงาน
มันอยู่
ฮะ
แฟนอยู่
ไม่อยู่ แม่ใส่หัว
อืม
เออไอ้เก่งเอาทิ้งไว้ให้มันเปล่าวะ
โอ้
ลองไปถามพี่เขาดูดิ เขาชื่ออะไร ที่เติมลมของพี่เท่ง
พี่ครับก็ได้ไม่ต้องไปเรียกชื่อเขาหรอก
พี่ครับพี่เท่ง มีที่เติมลมไหมครับผมขอยืมหน่อยจะเปลี่ยนยางรถ
เออ มันอ้วนดำมันจะไปสั่งไปถามเขาใส่เสื้อด้วยอาย เก็บขยะที่พ่อ
อืม ดิสโตนเปล่า ดิสโตน
ไปไปจะได้เอาไปเอามาทำ
ยังจะเล่นอีก
เหมือนอันเส้นนี้ใหญ่เลยอะ
ก็ตรงนี้มันก็ใหญ่